HABOTEST หกเจ็ด ตัวนี้เป็นปากกาวัดความชื้นในไม้และวัสดุต่างๆนะครับ ตัวนี้จะเป็นใช้แบบแบบพิมพ์ผมพิมพ์แผงวัดลงไปที่วัสดุได้เลยนะครับ ความยาวแค่คืบเดียวนะครับทำให้เล็กพกพาสะดวกกดปุ่มเปิดเครื่องก็ใช้งานได้ทันทีนะครับ ที่หน้าปัดเขาจะมีสีเขียวสีส้มสีแดงบอกสถานะระดับความชื้นที่เกิดขึ้นนะครับ และก็ยังมีฟังก์ชันต่างๆ ให้เราเลือกนะครับ โดยการกดที่ปุ่มตัว M ตรงนี้นะครับเขาก็จะสามารถกำหนดไว้ว่าเราต้องการวัดวัสดุชนิดไหนไม้อัดกระดาษอิฐซีเมนต์ปูนนะครับ สามารถกดที่ฟังก์ชัน M ตัวนี้ได้เลยนะครับ วิธีการใช้งานก็ไม่ยุ่งยากนะครับ ก็เพียงแค่ปักลงไปที่นี้กดลงไปเบาๆนะครับ แล้วก็ลงไปดูนะครับว่า ความชื้นที่เกิดขึ้นมีความชื้นเท่าไหร่นะครับก็จะแสดงตัวเลขออกมานะครับ จากนั้นถ้าเราต้องการยกออกมานะครับ เราก็กดปุ่ม H อีกครั้งหนึ่งนะครับเขาก็ทำการโฮลค่าเอาไว้นะครับทำให้เราสามารถดูค่าได้ตลอดเวลานะครับ ตัวนี้มีขนาดเล็กพกพาสะดวกนะครับ พี่ๆวิศวกรวัสดุนะครับ ต้องการมีไว้ใช้ก็ลองหยิบหย่อนใส่ตะกร้าดูนะครับ สวัสดีครับ